เผิงข้ามดอกงามๆเลยครับ อุ้ยเผิงซาด เผิงซาดพี่น้อง จะเผิงข้ามขาเพิ่นแดง ดอกงามๆเลยครับ ดอกยางงามเลยพี่น้อง ในบ่เห็นหมูเพิ่นน้อนี่เนาะขาบักยางใหญ่เลยครับ
จึงมีดอกเดียวเนาะพี่น้อง
อุ้ยขาบ้วบๆเลยวะ
โอ ย โอ
สุดยอด้สุดยอดดอกนี่
ย
หมูเพิ่นไปใส่หาหมูมันยาด
พี่น้อง
อุ้ย สุดยอดเลยว่ะดอกนี้
เดี๋ยวมาดอกใหญ่ดอกงาม
ขนาดพอท่านบานเต็มที่เด้อพี่น้อง
อ่อนเด้อจ้านี่
บานเต็มที่ดอกใหญ่คักขันขาใหญ่ปานนี้ เห็นสามดอกพี่น้อง นี่ สวยๆครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ท่านผู้ชมทั้งในต่างประเทศครับ วันนี้พ่อพี่น้อง เขาป่าเห็ดรวมเด้อพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้เฮามาส้นแขดอนพี่น้อง เพิ่งเขาเพิ่งขจรพี่น้อง สองดอกครับ กำลังงามๆเลย ผึ้งข้าวผึ้งขจร ผึ้งหวานครับ
ผึ้งหวานจ้ะพี่น้อง
อุ้ยบัวเมียน
โอ้ยผึ้งบักอื้อ
บือ
<laughs> บักอื้อพี่น้อง
เบื้องหลังป้านผึ้งหวาน ท้องก็เป็นกีบพี่น้อง ผึ้งหวานครับ ผึ้งขจรครับ สี่ดอก ผึ้งข้าวขจร ผึ้งขจรนี่ครับ ผึ้งข้าวผึ้งหวานครับ ดอกยางงามเลยพี่น้อง ในบ่เห็นหมูเพิ่นน้อนี่เนาะขาบักยางใหญ่เลยครับ
จึงมีดอกเดียวเนาะพี่น้อง
อุ้ยขาบ้
โอ ย
วบๆเลยวะ
โอ
สุดยอด้สุดยอดดอกนี่
ย
หมูเพิ่นไปใส่หาหมูมันยาด
พี่น้อง
อุ้ย สุดยอดเลยว่ะดอกนี้
เดี๋ยวมาดอกใหญ่ดอกงาม
ขนาดพอท่านบานเต็มที่เด้อพี่น้อง
อ่อนเด้อจ้านี่
บานเต็มที่ดอกใหญ่คักขันขาใหญ่ปานนี้ ข้าวแป้งดอกงามๆครับดอกใหญ่ดอกหนา สองดอกครับตรงนี้ เผิงข้ามดอกงามๆเลยครับ อุ้ยเผิงซาด เผิงซาดพี่น้อง จะเผิงข้ามขาเพิ่นแดง ดอกงามๆเลยครับ ตุ่มหน่อยเพิ่นครับ กำลังงามๆเลย เผิงข้ามหน่อยครับ ตุ่มกำลังงามครับ อีกตุ่มหนึงครับ เพิ่นออกอยู่เทิงโพน เผิงเข้าดอกงามๆครับ เข้าเผิงหวาน มีสองดอกครับ กำลังบานงามๆเลย หนึ่งดอกครับ มีอีกสามครับ ตัวนี้เพิ่น ขาเพิ่นสั่น ตุ่มกำลังงามครับดอกนะ ยังเหลือตามหมูเพิ่นอยู่พี่น้องสองดอก ถือฝนเฮ็ดถือฝน
เฮ็ดถือฝนพี่น้องเมื่อคืนฝนตก เหลือตาเพิ่น
บานเพื่อเวอร์
มันบ่เหลือตาก็บ่เห็นดอกพี่น้องนี่ คนหลายโพด
ขลายดอกหนึ่งพี่น้องตั้งตดปูดอยู่เป็ดแปลนดี <laughs>
เหลือตาเพิ่นพี่น้อง
สีคือใบไม้เอาโพด ดอกหนึ่งครับ
ดอกหนึ่งพี่น้อง
ฝนลงเม็ดแล้วพี่น้อง
ฝนตกแล้ว
ฝนตกอีกแล้ว เขาเพิ่งกระจ้อนครับ
บ่มีหมู่มีพวกเลยพี่น้อง
ผึ่งหวานครับ ผึ่งสาดตูงงามๆพี่น้อง ผึ่งข้าวผึ่งกระจรสองดอกครับ กำลังบานงามๆเลยครับ เห็ดขมเพิ่นสิออกใหม่บ่พี่น้องนี่ ตูมกำลังงามๆเลย ขาอ้วนๆครับ อุ้ยขาใหญ่ขายาว เห็ดขมมันสิออกใหม่แล้วนี่ครับ นี่ ตุ่มงามๆครับ ตุ่มใหญ่ๆขาวอ้วนเลยครับ ขาลายกำลังตุ่มงามๆครับ
จูงงามงามพี่น้อง อุ้ยขา
ขาลายครับ เห็นสามดอกพี่น้อง นี่ สวยๆครับ งามๆพี่น้อง นี่ ดอกสวยๆเลยคุณครับอีกดอกนึงตุ่ม ตุ่มกำลังงามครับ ตุ่มกำลังงามๆเลย นี่ งามๆครับ สวยๆครับ อะไร
ดอกสวยๆงามๆเลยพี่น้อง
เผิงขมดอกใหญ่ๆงามๆเลยพี่น้องสองดอกอุ้ย เผิงขมครับ ขมยูคานี่ สองดอกงามๆเลยครับ นี่ครับงามคักเลยครับเห็ดเผิงขม ดอกใหญ่ๆอ้วนๆ ดอกใหญ่ๆเลยครับเพิ่นออกอยู่น้ำเห็ดปลาเห็ดเผิงคาไล่พี่น้อง เผิงขม ขมยูคาด้วยครับนี่บ่มันขมดง ขมดอกงามๆ พี่น้อง ดอกใหญ่ๆครับ ดอกใหญ่ๆเลยพี่น้อง เผิงเหลืองหน่อยพี่น้อง หัวหยอง ฝนตกใส่เพิ่น ตัวนี้ซุ่นทองเพิ่นสิออกสีขามเลยพี่น้อง ซุ่นทองเพิ่นสิออกสีขามเลย ดอกเป็นหมู่พี่น้อง คมดอกงามๆพี่น้อง อุ้ย สี่ดอก จะดอกงามๆพี่น้อง เห็ดถึก เห็ดฝนตกใส่ งามๆเลยครับ สี่ดอกสวยๆเลยนี่ จะดอกใหญ่ๆหนาๆครับ ขมมันจะดอกยังไงพี่น้อง แต่ดอกใหญ่ๆ ดอกใหญ่ๆพี่น้อง ดอกใหญ่ก็ยังมีตุ่มอยู่ครับ ยังมีตุ่มอยู่ ดอกใหญ่ๆงามๆเลยพี่น้อง ขม ขมอยู่คา งาม
ขายาวๆเลยสวยเลยพี่น้อง
ขมอยู่คา แต่ละดอกจะดอกใหญ่ๆเลยพี่น้อง เห็ดขม ดอกม่วงๆก็ยังมี นี่ก็สามพี่น้อง ครับดอกใหญ่ๆ เบิ่งดอกนี้พี่น้องอุ้ยขา เห็ดเผิ่งขม ขาใหญ่ๆเลยครับ ดอกงามๆขาใหญ่ๆครับ เผิ่งขม ครับดอกงามๆ ดอกงามๆคือเก่าครับ ดอกใหญ่ๆงามๆ อุ้ยขาพี่น้อง งามๆอีกแล้วพี่น้องขาใหญ่ๆเลยออกไม้ได้พี่น้องตัวนี้ สรุปผลงานของเรามื้อนี้พี่น้อง ถือว่ามันอยู่ครับ จากฝนไหล ฝนไหลก็มาพักฝน ใหญ่ปลาไม้พี่น้อง ประมาณเห็ดขมเห็ดเผิงขาไหล ปลาแรกเขาก็ได้เห็ดเผิงร่วม ถือว่ามันอยู่ครับ ขี่รถมาเลยมาพักกลางทางฝนเศร้าเขาปลาต่อพี่น้อง หลังจากฝนหยุด มันเต็มกระตาคือเก่าครับ เวลากลับบ้านแล้ว ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการรับชม ช่องตะเพ็งสายเลาะมาตลอดเป็นกำลังใจตะเพ็งขยายมาตลอดครับ ไปทางไหนต่อ <laughs> โอ้ มืด แสงสะท้อน
กลับบ้านแล้วจ้าพี่น้อง ถือฝนไล่ยายอาจมาพัก ฝนเศร้าหาต่ออีกพี่น้อง
หมานคือเก่า
<laughs> หมานคือเก่าอยู่พี่น้อง ถือว่าหมานหมานเลยแหละ คลิปหน้าพอกันใหม่ได้อจ้า
กลับบ้าน ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหมานเต็มกระตาคือเก่า
เปียกหมด
ฝนโอเฮ็ดฝนห่ำพี่น้องเหลือมโมงโมง มืดมากแล้วพี่น้องเอ้ย ผู้รับเหมาใหญ่มืดมากแล้ว ออกจาก หนทางท่านบ่นี่แห่งทะหนทางแห่งแต่เหนียวพี่น้อง ตกบ่ยางคักเด้อนี่
นี่กินตัวนี้เบาหวานกับบ่ขึ้น